สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนครับมาทำในส่วนของ quest ลับนะครับสำหรับการปลดล็อกครับในส่วนของ Hidden Wish นะครับที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับหลายๆคนน่าจะทำกันไปแล้วแหละก็อย่ามาเริ่มกันคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กันตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะก็สำหรับผมนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นแหละที่มัน random นะครับไอเทมเนี่ยผมไม่เคยได้ของที่เป็นที่ เอ็น พี ซี มันชอบเลยนะครับ จนมาถึงสัปดาห์นี้ที่เป็นไอเทมที่มันเลือกได้เนี่ยถึงจะรู้นะครับว่ามันชอบอะไรนะหลายๆคนอ่ะโชคดีก็จะได้ของที่เป็นรูปหัวใจเลยนะครับก็หน้าตามันเป็นยังไงนะ ก็ไปที่ Heartfit ก่อนนะครับนี่ครับมันก็จะมีอ่า เอ็น พี ซี นะครับผมแล้วก็เป็น Happy Bear นะนี่ครับแล้วก็จะมีในส่วนของ quest นะครับ สิบสี่ สิบห้า นะฮะ ที่มันยังอ่าติดล็อกอยู่นะครับซึ่งเราจะต้องหาทางปลดล็อกมันโดยที่ตัวเกมจะไม่บอกนะครับนี่ครับ สิบสี่เนี่ยก็คือการมอบของขวัญนะครับที่เขาชอบห้าชิ้นภายในครั้งเดียวนะครับส่วนสิบห้าเนี่ยก็คือการมอบของขวัญที่เขาชอบนะครับสิบชิ้นกดครั้งเดียวนะฮะถ้ากดทีละครั้งไม่ได้นะครับอ่าก็อันดับแรกเลยนะครับผมขาดอีกสองชิ้นนะผมก็ จะมากดรับแต่ว่าอ่าก่อนที่จะมากดรับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับว่าหน้าตาที่มันชอบเป็นยังไงนะครับนี่ครับให้มาตรงรูปของกล่องของขวัญนะ ตรงรูปกล่องของขวัญซ้ายมือเนี่ยมันก็จะมีไอเทมที่มันจะมอบให้ตัว Happy Bear นะครับผม เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีไอเทมนะครับที่เป็นรูปหัวใจนะฮะนี่ครับผมมีแปดอันนะฮะผมขาดอีกสองอันใช่ไหมฮะเพื่อที่จะปลดล็อก quest นะครับ สิบสี่ สิบห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการเลือกไอเทมกันนะครับเป็นหลอดยาอันกลางนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็มีครบสิบอันแล้ว วิธีการปลดล็อก quest นี้ครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณกดมอบนะครับสิบครั้งภายในหนึ่งครั้งนะ มอบสิบขวดนะครับภายในหนึ่งครั้งเท่านั้นนะไอเทมที่เขาชอบที่เป็นรูปหัวใจนะ ถ้ากดทีละครั้งไม่ผ่านนะครับไม่ปลดล็อกนะ เราก็ต้องมอบ สิบอันภายในหนึ่งครั้งครับ one tap เท่านั้นนะครับผม นี่ครับพอเราให้อันเล็กน้อยเสร็จเรากดที่ one tap gift เรียบร้อยครับ อ่ะหลังจากนั้นก็ไปดูครับนี่ครับปลดล็อกหมดแล้วนะฮะแค่นี้เองนะครับมันก็จะบอกเงื่อนไขว่าอ่าส่งของขวัญที่เขาชอบห้าครั้งภายในคือห้าชิ้นภายในครั้งเดียวแล้วก็ส่งของขวัญสิบชิ้นที่เขาชอบภายในหนึ่งครั้งนะครับกดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็จะปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้เป็นพวก อ่า Glistening Runestone ประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกอ่า Glistening Runestone Down อะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นไอเทมที่หายากอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคครับผมแค่นี้เองครับง่ายๆนะก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์ผมกดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันทำแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ